อ้าวสวัสดีครับวันนี้พามาพบกับรีโวนะครับรีโวรถวิ่งปลาดุก ที่บ่อหนองกบบ้านเรานี่เองนะครับจังหวัดราชบุรี วันนี้ไปทำสีน้ำเงิน Blue limited พร้อมจัดยางโอตานิ255 55 R17 1 คู่นะครับล้อหลังก็จะเป็น กระทะ MD ทำสีใหม่เหมือนกันนะครับเป็นสีน้ำเงิน Blue limited นะครับสวยๆเลยเป็นกระทะ MD นะครับจัดด้วยยาง XCD 22575 R15 1 คู่ นะครับสวยๆกันเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ รีโวลำนี้นะครับสวยๆครับตัวนี้ก็เป็นสายย่อเหมือนกันย่อนิดๆนะครับนี่ครับลูกค้าก็ เป็นลูกค้าประจำที่สาขาล้อตาเก่งอยู่แล้วนะครับ ท่านใดสนใจที่จะทำสีล้อแม็กรถยนต์ดัดคด ดัดดุ้งแม็กแตกแม็กดุ้งอยากปัดเงานะครับอยากเปลี่ยนสี ทักเข้ามาได้เลยครับที่ตั้งเราอยู่ที่ บ้านโป่งราชบุรีอยู่หมู่ 9นะครับ หมู่ 9บ้านยางนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ 081 919 1976 นะครับหรือ Add ID Line นะครับ081นะครับ919 1976 นี่ครับอยากได้รถหล่อสวยๆอย่างนี้ก็ทักเข้ามานะครับ นี่ก็รอ ผมจะรอรีวิวให้ทีละลำละลำนะครับจะมีรถเข้ามาจอดอยู่ 2-3 คันนะครับก็จะมี ตู้ทึบ1คันนะครับนี่ครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคันต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม